ใต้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 ต้นตอครับท่าน
สนับสนุนโดย น้ำมันรำข้าวและจมูกข้าวผสมน้ำมันปลา
Welcome back.
โอเมก้า
Y'all already know what it is. You can test it.
ครับพี่น้องครับผ่านกันไปแล้วสำหรับบทเพลงจากการถ่ายทอดของ ศิลปินลูกหลานชาวใต้บทเพลงแรกนะครับก็เป็นบทกลอนหนังตะลุงที่ชื่อว่ากลอนนี่คมเรื่องราวแห่งความเป็นจริงของประวัติศาสตร์นะครับในเขตพื้นที่สีแดง <laughs> เขตพื้นที่สีแดงในภาคใต้ตอนบนนะครับพี่น้องครับชุมพรสุราษฎร์ระนอง นครนครตรังเออตรังมาจากตอนหลังแล้วนะครับเป็นในเขตภาคใต้ตอนบน ในส่วนของผู้รวมพัฒนาชาติไทยที่ได้มีอนุสรณ์สถานที่บ้านช่องช้าง นะครับแล้วก็เป็นบทกลอนที่ถ่ายทอดโดยนายนั่ง จารึกเอาไว้โดยนายนั่งประเคียงรักขังทองนะครับได้เขียนรอยจารึกของประวัติศาสตร์เอาไว้พุ่มนาล่วงก็ได้ยิบยกได้รับอนุญาตจากลุงเคียงนะครับเอามาทำเป็นบทกลอนเพื่อที่จะถ่ายทอดให้กับคนรุ่นใหม่ นะครับได้ศึกษาเรียนรู้เรื่องราวแห่งประวัติศาสตร์พร้อมด้วยคนรุ่นเก่านะครับก็จะได้รำลึกถึงความหลัง เมื่อครั้งที่ยังมีการ มีความเข้มข้นในเรื่องของความคิดเห็นที่แตกต่างกันสังคมไทยผมไม่อยากใช้คำว่า ต่อสู้กันนะครับเพราะคนไทยสู้กันเองมันไม่ดีเพราะฉะนั้นนี่คือร่องรอยของประวัติศาสตร์ที่นายนั่งประเคียงได้เขียนเอาไว้กับบทกลอนนิคมนะครับแล้วต่อกันด้วยเรื่องราวของศิลปะประจำถิ่นศิลปินประจำภาคกับอารมณ์ของนายนั่งลุงที่ยังคอยความฟังความควันความหวัง นะครับที่อยากให้อนุชนคนรุ่นหลังหรือว่าคนในรุ่นยุคปัจจุบันนะครับที่อายุยังน้อยให้หันกลับมาสนใจเรื่องราวของศิลปะการแสดงหนังตะลุงกับบทเพลงที่ชื่อว่าตะลุงยังคอยนะครับบิลล่าหลักลุงก็เป็นเป็นอีกบทเพลงหนึ่งที่ได้ยิบยกเรื่องราวของศิลปะการแสดงโนรานะครับมาผสมผสานใส่เข้าไปในบทเพลงโดยน้องอันดาและนี่คือองค์คาพยพทั้งหมดของรายการใต้ต้นตอใต้ต้นตอบันเทิงสาราและวัฒนธรรมกับผมนาล่วง ราเชนกิ่งทองนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวเราจะมีการ เคลื่อนไปออกนอกสถานที่กับรายการใต้ต้นตอแต่เป็นในรูปแบบของเวทีคอนเสิร์ตเวทีดนตรี <laughs> เวทีดนตรีเวทีใต้ต้นตอนะเดี๋ยวผมจะขับเคลื่อนออกไปบันทึกการแซ่ดงเอ้ยไม่ใช่การแสดงนะให้พี่น้องได้ติดตามรับชมกันเพื่อที่จะได้เปลี่ยนรูปแบบกันมั่งนะครับไปบันทึกกล้องศิลปินลูกหลานชาวใต้แต่อย่าคิดนะครับว่าผมไม่ไปบันทึกศิลปินเด็กเขาดังเป็นดาวข้างขวาเป็นดาวเป็นสตาร์เป็นไรนะครับผมข้อเป็นแค่เข้าไป บันทึกเดอะสโต <laughs> ลูกหลานชาวใต้ที่ได้สร้างสรรค์ผลงานเดินตามเส้นทางฝันของตัวเองนะครับแล้วก็มีไฟมีฟันมีไฟในการเดินบนเส้นทางสร้างความฝันด้วยการเล่นดนตรีขับร้องอะไรก็แล้วแต่จะไปบันทึกจากสถานที่ที่สมควรแก่การบันทึก <laughs> สิ่งที่ไม่สมควรไปบันทึกอย่าไปบันทึกนะครับเดี๋ยวมันจะกลายไปเป็นคลิปกับไม่ดี <laughs> เพราะฉะนั้นพี่น้องครับเดี๋ยวเร็วๆนี้จะพี่น้องจะได้พบและสัมผัสกับรูปแบบของรายการเวทีใต้ต้นตอในรูปแบบของการเล่นดนตรี สดๆกันนะครับพี่น้องครับแล้วก็จะมีในช่วงของหน้าล่วงชวนร้อยกันอ่าหน้าล่วงชวนร้อยจะพาไปชวนพี่น้องกินนู่นกินนี่กินนั่นนะครับแต่จะไม่กินอยู่สองอย่างสามอย่างเท่านั้นเองคือดินหินปูนทราย <laughs> กินไม่ไหวครับพี่น้องครับเพราะไม่มีความสามารถในการกินครับเฮ้ยแต่กินพวกนั้นต้องกินเป็นคิวครับต้องกินเป็นหัวคิวหัวคิวหัวคิว <laughs> แต่ว่าใต้ต้นตอก็ยังคงทำหน้าที่ เพื่อที่จะให้พี่น้องได้มีความสุขได้เติมเต็มจิตวิญญาณแห่งความเป็นลูกปักใต้นะครับเพราะฉะนั้นความสุขสดชื่นสมหวัง ผมอยากให้เกิดกับหัวใจของพี่น้องในทุกเสี้ยววินาทีที่ผมได้ทำหน้าที่แต่แต่ว่าการทำหน้าที่ของผมพี่น้องรำคาญเบื่อ ก็ <coughs> ต้องกราบขอโทษแล้วก็ข้อแนะนำให้พี่น้อง ไปแหล่อื่น ถ้ <laughs> ามันใช่นะล่วงก็อย่าทนเล่นะครับแต่ถ้าแหล่ได้เห็นว่านะล่วงก็ไอ้บ่าวนี่มันจ่ายได้พี่น้องครับก็ทุกวันช่องถุมจนถึงสี่ถุมเรามีนอกเหนือจากมีเรื่องราวของบทเพลงนะครับมีการนำเสนอการพูดการคุยกันเอา เรื่องสัพเพเหระที่เป็น เรื่องราวแห่งสาระประโยชน์ในการดำรงชีวิตของพี่น้องชาวใต้นะครับมาพูดมาคุยกันตามในวิธีแห่งจิตวิญญาณของความเป็นคนบ้านเราก็เรียนเชิญเลยครับส่องถุมจนถึงสี่ถุมที่ Globe Channel TV ทีวีออนไลน์ทางอินเทอร์เน็ตที่ออกอากาศออกผ่านสัญญาณทางอินเทอร์เน็ตกันไปทั่วโลกมุมโลกนี้นะครับอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ข้อก็มีสัญญาณทางอินเทอร์เน็ตเท่านั้นเองพี่น้องก็สามารถที่จะ เซฟอรรถรสรวมมุงกัน ในความเป็นลูกปักใต้กันได้ที่ใต้ต้นตอนะครับเข้ามาที่เว็บไซต์ Globe Channel TV ที วี ทางอินเทอร์เน็ตนะครับพี่น้องก็สามารถติดต่อกลับมาผมได้สามช่องทางไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ Facebook อีเมลนะครับติดต่อกลับมาหนาล่วงกันได้เลยนะครับพี่น้องครับแต่ว่าตอนนี้ มีผลิตภัณฑ์ดีๆที่จะให้พี่น้องได้ดูแลสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงหัวใจที่สมบูรณ์โดยใต้ต้นตออยู่แล้วแต่ว่าร่างกายที่แข็งแรงก็ต้องนี่เลยครับพี่น้องครับพีไฟเน็ตเวิร์กมีผลิตภัณฑ์ดีๆที่จะให้พี่น้องได้ดูแลสุขภาพร่างกายเครื่องดื่มโผชงสกัดจากสมุนไพรสามสิบสองชนิดและยังมี คลอโรเด คลอโรเดนะครับกินแล้วสดชื่นเลือดสมบูรณ์เพราะมีโซ่ในการในล้างสารพิษในเลือดนะครับเพราะฉะนั้นสดชื่นมันยืนอยู่ข้างเด็กสิบหกสิบเจ็ดนะครับอย่าสิบห้านะครับเดี๋ยวติดร่างครับ สดชื่นมันยิ่งขนาดสาวๆอายุสิบเจ็ด สิบแปดได้ประมาณนั้นนะครับแล้วมีดีเท่าไหนกับดีเท่าไหนตัวนี้จะเป็นตัวที่ล้างสารพิษในลำไส้ในกระเพาะอาหารนะครับเรากินของมักของดองของมีสารพิษไปสะสมมาไม่รู้สักกี่สิบปีเราต้องล้างใช่ไหมนะครับเดลิมอนคาร์บอนสกัดรสช็อกโกแลตบำรุงสมอง กาแฟคอลลาเจนเป็นกาแฟที่มีรสหวานโดยไม่มีน้ำตาลนะกาแฟกาแฟไฟเบอร์คอฟฟี่เป็นกาแฟที่มีตัวดักจับไขมันนะครับกาแฟเอ็มคอฟฟี่โกกาแฟที่กินแล้วไขมันไม่มีตัวดักจับไขมันนะครับมีแต่ตัวนีบไขมัน <laughs> เอ็มคอฟฟี่โกนะครับมีเอ็มเอ็ก เอ็มเอ็กตัวนี้ก็จะเป็นอาหารเสริมนกเข้านะครับที่สกัดมาจากรากปลาไหลเผือกใหญ่มีคุณสมบัติพิเศษนะครับเพิ่มฮอร์โมนเพศชายแล้วก็ขยายกล้ามเนื้อนี่คือองค์คาพยพทั้งหมดของการรับใช้พี่น้องนะครับพี่น้องครับไปชมบทเพลงกันก่อนสร้างบทเพลงกันลาเลยอ่าเดี๋ยวเบรกหน้าถึงเคยถึงกี่มินนะครับถึงเคยถึงกี่มินเป็นกรณีพิเศษกันเลยทีเดียวเบรกหน้านะครับแต่ว่าตอนนี้ให้พี่น้องไปพบกับบทเพลงกัน สร้างบทเพลงบทเพลงแรกจากศิลปินคนปากนังนะครับบิ๊กเอ็น ตีหน้าเศร้าเธอตีหน้าเศร้าเขาบอกว่าตีหน้าเศร้าแล้วความเท็จ <coughs> เนี่ยเพื่อนครับพี่น้องครับ <laughs> กับบิ๊กเอ็นนะครับและต่อกันด้วยให้ฉันตายก่อนเสื้อกิติพัฒน์แล้วรู้หน้าไม่รู้ใจสร้างบทเพลงครับเรียนเชิญครับ
สนับสนุนโดย ครีมบำรุงผิวหน้าและผิวกาย The Lift Up
Welcome back. How you doing, ladies? Y'all already know what it is.